สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาสุ่มกิจกรรมใหม่กันนะครับเป็นตู้การันตี8ที คือชุดกระทรงผมแม่งโคตรจับเห็นแล้วแบบต้องมีอ่ะจริงเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า จริงๆมันจะมีสวัสดีทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย วันนี้มันมีกิจกรรมใหม่มาเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นอัปเดตใหม่นะครับมีทั้งอัปเดตใหม่มีทั้งอะไรเยอะแยะเลยแล้วก็มันจะมีกิจกรรมอุ้ยอันนี้หายบั๊กแล้วว่ะ ปกติมันเติมในคอมไม่ได้นะครับอันนี้มันหายบั๊กละ น่าจะหายบั๊กแล้วก็โอ้โห520เพชร200บาทไอ้สัตว์ แพงจริงจาก150เป็น200กูจะอ้วก อันนี้นะครับแพ็ค1,060เพชรจาก300เป็น380ไอ้สัตว์ยังเอาก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมนั้นนะครับมันมีกิจกรรมอันนี้นะครับ top up รับกระเป๋าที่มันขยับได้นะครับเป็นกระเป๋าลิงแบบนี้ยืนเป็นสะพายข้างหลังแล้วก็จะแสดงเอฟเฟกต์เมื่อวิ่งอย่างต่อเนื่องก็คือมันจะขยับยิงยิงแบบนี้แหละแต่ยิงยิงยิงไม่ได้นะมันแค่ขยับเฉยๆนะครับแล้วอันเบลอไม่มีใครใส่หรอกสุดท้ายก็ไปกระเป๋าซีซั่นหนึ่งอยู่ดี แต่ว่าใครเป็นสายคอลเลกชันตังเหลือก็จัดเถอะ นะครับ ต่อไปเรามาสุ่มของที่เราต้องการกันดีกว่าอยู่ในตู้ Lucky Royale มันอยู่ในตู้ Lucky Royale ผมบอกเลยดิลัดโคตรจับ โคตรจับโอ้โหแล้วรองเท้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รองเท้าเหมือนสายฟรีเลยแต่ว่าชุดแม่งเท่จริงแล้วน้องมาในตู้สุ่มแบบทีครับในตู้มีอะไรบ้างในตู้มีชุดละหนึ่ง skin เป็ดอันใหม่ นะครับผมแล้วก็กล่อง skin ปืนชิ้นส่วนความทรงจำของสเตฟี่กระเป๋ากราฟิกตี้นะครับอันนี้ผมมีละ ชุดผู้หญิงอันนี้มาคู่กัน นะครับผมแล้วก็บอร์ด เคยมีแล้วเหมือนกันนะครับบอร์ด Attack on Titan นี่ว่าไอ้สัตว์โอ้ แล้วก็เป็นกล่องดวงใจนะครับสมบัติซามูไรแล้วก็กล่องปืนโง่ๆแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำของเลออนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหมดสักเท่าไหร่นะครับคำนวณโชว์เลย699 2,352 เพชรนะครับผมทั้งหมด 2,352 เพชรเราหวังว่าต้นปีใหม่อย่างเงี้ยมันจะได้ของดีๆกับเรานะ เราอะไรเราออกดีนะครับ อะไรๆมันก็อยู่นี่แหละเอานี้ออกไปนะครับผม9เพชรแรกนะครับ 8,250 เพชรเราจะเหลือกี่เพชรเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันไปด้วยนะครับว่าหมดกันไปเท่าไหร่สำหรับคนที่เอาชุดนี้ ไม่ต้องถามอีก จัดมาเราจะ โอ้โห แห้ง <laughs> ไอ้สัสแห้งไอ้เหี้ย ขอเลย ขออนุญาตใช้สูตรเตี๋ยว ขออนุญาตใช้สูตรเตี๋ยวนะครับสูตรอดัมของเรา ผมจะ เอาคอลเลกชันหรือว่าเอา กระเป๋าออกด้วยนะครับจัดมาผมเห็นชุดแล้วมันหยุดไม่อยู่จริงๆนะน้องๆ กดไปครับ กดไป สัตว์เอ้ย เริ่มแห้งแล้วสัตว์ โอ้ย24 วันโอเค โอ้ได้น้องปีดได้น้องปีดโอ้ยเยริ โอ้ยโอ้ยปวดหัวไอ้สัตว์เอ้ย หมดตู้ หมดตู้ไอ้สัตว์หมดตู้ ผมว่าเสื้อมันเท่ เสื้อมันถ้ามันใส่ไฮลงไฮไลท์อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเท่อยู่ นะครับผมเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแนวไฮไลท์เลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตใส่สกายเลอร์ตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมเตรียมชุดเวลาจริงๆเราใส่แค่อันนี้เห็นปะ โหด้านหลังมันมีเอฟเฟกต์ด้วยน้องๆด้านหลังมันมีเอฟเฟกต์ไอ้สัตว์ด้านหลังมีเอฟเฟกต์ด้วย นี่โอ้ย หล่อ บอกเลยหล่อ นี่ เดี๋ยวเราใส่ชุดนี้ไปโอ้โหอย่างกับชุดออกวิ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าโซนวันนี้เรามาอยู่ในโซนกันละนะครับผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งในโซนก็คือเวลาเราเนี่ยผมอัดคลิปตอนดึกใช่ไหมแล้วในโซนแม่งก็มืดไอ้เหี้ยโอ้โหผมไม่ชอบเลยผมอยากให้มันสว่างแล้วดูชุด มัน โคตรเท่น้องชุดโคตรเท่นี่กดหัวใจไปก่อนหนึ่งที นะครับผมกดหัวใจไปก่อนเห็นแล้วเหมือนเดิมนะครับ เล่นสร้างห้องใหม่ครับอุ้ยเขาชวนเราเล่นสร้างห้องมา1-1หรอ โอ้ยอยู่ดีๆก็มีคนชวนเล่น สร้างห้องโอ้โห เราไปดูด้วยว่าเขาจะเป็นยังไงไหนๆก็ไหนๆละโอ้โหมาชุดนี้แล้วครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ รองเท้าสีขาวผมว่าน่าจะ เหมาะกว่านี้โอ้โหแรงแกนด้วย เนี่ยเหมือนชุดออกกำลังกายเลยเพราะผมว่าชุดนี้สวย สวยเลยเจงชุดนี้แม่งสวยจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ตัวละคร เตรียมตัว1-1เนี่ยไม่แพ้หรอกนี่สักเท่าไหร่วะเรามา no one no god เยโด เอาแกน <laughs> ดูสักเคปเอาแกนจุย โอ้ยโอ้ยมาวะ ผมถามว่าห้ามอะไรบ้างเขาบอกว่าไฮไลท์ แล้วคือตัวหลักผมก็คือสกายเลอร์ เดี๋ยวโดนหนักๆผมบอกเลย หยอดไปก่อนแล้วอ่อนให้ผมด้วยผมอาจจะแพ้เขาก็ได้ก็ คือถ้าเขา ห้าวขนาดเนี้ย เขาก็ตึงพอตัวแหละ พอดีเลยรีวิวชุดใหม่พอดีเลยงงนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราสอน1-1เลยละกันน้องๆ step แรกโอ้อาจจะโอเค มา อันนี้น่าจะของจริง อันนี้น่าจะของจริง แผ่นใหม่มันแหลกด้วยครับ แผ่นใหม่มันแหลกด้วยไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะล่ะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะน้องๆนาทีโอ้ถ้าเราชนะนี่เขาตามไปในช่องเลยเนี่ย โหดูโหรีวิวชุดพอดีเลยครับดูด้านหลังสวยมากเลยครับมันจะมี รูปหน้าออกมา เห็นปะ สวยมากเลยครับผมชอบผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วมันมี อะไรอยู่ตรงกลางวะเมื่อกี้ โอ้โห แตกครับน้อง ไปก่อนเลยหนึ่งหัวไปกันเลยหนึ่งหัว โอ้โหด่านแต่ละด่านเราปรับใหม่มันเอามาสีสีทุกอย่างเพื่อไอ้ตรงนี้เอามาทำไม ไอ้ตรงที่แม่งน่าเอามาที่สุดเลยไอ้ตรงเนี้ยมันแค่มันมีที่อยู่นิดเดียว ไอ้วงไอ้วอสัก 2-3 อันแม่งก็เต็มละสภาพไม่น่าเอามาเลย ก็ไปยิงกันตรงไหนวะที่หายเอ้ยไม่ได้รู้เรื่องเลย ใช้หมัดงัดหัว ใช้หมัดงัดหัวจังหวะนี้ โอ้โหเต็มหลังครับเข้าที่ขมับเข้าที่ขมับ โอ้ย มาถึงเวลาที่เราโอ้โหไม่ผมเคยเล่นด่านนี้ เอาว่าด่านนี้ได้อยู่ด่านนี้ได้อยู่อันเนี้ยเอามาเป็น4 4ไอ้สัตว์แมปใหญ่อย่างงี้มันต้องอย่างงี้จิพาย เอาได้อะไรมาเนี่ยปกติสภาพ อย่างงี้แหละคือด่านในไฮไลท์ที่ถูกต้อง แต่ปกติเขาไม่เล่นไฮไลท์กันใช่ไหม What the fuck เขาเสียบัตรไป2ห้องแล้วครับ <laughs> แล้วไปเขาไป airdrop ตลอดเลยวะ โป้งระยะจูบเข้าที่ขมับครับน้องเข้าที่ขมับ บอกเลย ตามหัว สวยมากเลยนะครับแต่อันนี้รองเท้าเป็นเซตของรองเท้าอีกเซตหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันเหมาะชุดนี้มากกว่าจริงๆรองเท้าเซตนี้มันก็สีขาวอารมณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมว่าถ้าไม่มีคู่นี้มาก่อนอ่ะคู่นี้น่าจะเข้ากับคู่นี้มากกว่า หัวมันก็เท่เลยแต่ยังไม่ได้ใส่เลย <laughs> ห่ออะไรเขาก็จับ เต็มหัว เต็มหัวกดหัวใจไปหนึ่งที <coughs> ไม่รู้ว่าจะ70หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมจะพยายามทำให้มัน70ผมจะไม่เล่นโง่ๆแล้วกัน นะครับเขาจะได้รู้สึก เคารพใน ความน่าเกรงขามของเรา <laughs> อุ้ยเนี่ยโอ้โหเริ่มติดเล่นละ โอ้ เรียบร้อยไม่ตายครับ เขาไปที่ขมับเขาไปที่ขมับ ไม่ตายได้ไงสกายเลอร์จะบอกว่าสกายเลอร์มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าสกายเลอร์มันต้องมีคนดูแต่ว่านี่มันไม่คือมันแบบไม่มีวิวไม่มีคนดู เห็นป่ะอันนี้มันยังไม่ขึ้นใช้งานเป็นสีเหลืองเลยครับเพราะฉะนั้น เข้าไปที่ขมับ
สกายเลอร์เหรอ
พูด
บูฟล่า
บูฟล่านั่นแหละ โอ้โห โอ้ติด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 ตีตี แพทใหม่แหลกมากเลยครับผมเล่นแบบแหลกจริงๆผมอัดคลิปแล้วมันก็ ถ้าผมอัดคลิปตอนเล่นไปด้วยหนึ่งๆเงี้ยมันก็จะกระตุกหน่อยๆแต่ว่าอันนี้คือแบบ โคตรกระตุกเลยเฮ้ โอ้โหลุง โดดไปไหนลุงโดดไปด้านล่าง ผมเกลียดไอ้วอลด่านนี้มากเลย เต็มหัวเข้าไปขมับเข้าไปขมับ ฮะ
ปีเตอร์
<laughs> โอ้ยมีเงาคนดอยหนักหนังเงาคนดอย
ค่อยเงาเขาเหรอ
อันนี้คือผมยังไม่ได้เจาะเขาเลยนะผมว่าถ้าผมเจาะเขาเขาน่าจะร้องหน้าดูอะโดนด่าพ่อแน่เลยมันโดนเจาะเขา เขาไม่ได้ใส่เกราะเหรอทำไมมัน ไม่ได้ ไม่ได้ได้ไง ไปหมดเลยสัตว์เลย อุ้ยอยู่ด้านหลังไอ้สัตว์ ตกใจเบิร์ด โอ้โหไม่โดน โอ้ ไปอะโอ้สังหารไม่เดียวคือสังหารงง7-0เฉยดังบัก แล้วออกนี้เลยไหม <laughs> สรุปแล้วก็คือชุดสวยมากแค่นั้นแหละไม่ต้องไปคิดมากนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่มาดูนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยว่าเสียกันไปกี่เพชรนะครับแล้วก็ 70อะไรเงี้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากไลค์กดแชร์แล้วก็สวัสดีครับ เก่งไหม ผมจะฝากขายดีผมไม่ได้ขายดีครับไม่ได้ขายดี โอเคครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปนอนละไว้มาเล่นด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ไอสัตว์ฝากขายดีเฉยงง